กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมชิบ จิตนิยมสมาชิกวุฒิสภานะครับ ผมจำเป็นต้องยกเรื่องของดิไอคอนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้ดูเหมือนจะลุกลามบานปลายใหญ่โตนะครับ ต้องไม่ลืมว่าเรื่องนี้ทำให้คนเสียชีวิตฆ่าตัวตายล้มละลายและยังมีอีกหลายพันคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ วันจันทร์ที่แล้วครับก็มีท่านสมาชิกวุฒิสภาบางท่านได้หยิบยกเรื่องนี้เป็นกระทู้ถามด้วยวาจามาแล้วแต่ว่าขณะนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้ใหญ่โตจริงๆแล้วก็ ผลที่ สรุปจากคดีนี้อาจจะไม่เป็นที่อย่างที่คนทั่วไปคาดหวังก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูตัวเลขขณะนี้จากกรม สอบสวนกลางนี่นะครับตัวเลขสรุปเมื่อวานนี้นะครับ มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เบ็ดเสร็จ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง รายแล้วนะครับ ความเสียหายก็ประมาณ สามพัน ล้านบาทแต่ว่าขณะนี้มีการสอบปากคำได้ประมาณ หกพัน รายความเสียหายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ แต่ว่าพิษของดิไอคอนยังลุกลามบานปลายไปทั่วโลกนะครับขณะนี้มีข้อมูลว่ามีผู้เดือดร้อนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยที่ไปแต่งงานกับชาวต่างชาติรวมถึงมีการเชิญชวนญาติพี่น้อง ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติมาร่วมลงทุนดิไอคอนนะครับทั้งในจีนเมียนมาลาวกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สหรัฐสหราชอาณาจักรนะครับอิตาลีเยอรมนีเอสโตเนียสวีเดนลักเซมเบิร์กแคนาดาสหรัฐรวมถึงที่ฮ่องกงและมาเก๊าด้วยนะครับ แล้ววันนี้แหละครับที่จะมีการส่งสำนวนคดีทั้งหมดให้กับทาง ดี เอส ไอ นะครับ โดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่า ขอให้ประชาชนมั่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ทั้งปปง และตำรวจจะทำงานร่วมกันแล้วก็จะเร่งรัดเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นการปัดความรับผิดชอบแต่ว่าเป็นการกระทำตามกระบวนการทางกฎหมายเพราะว่าถือว่าเป็นคดีที่มีความเสียหายมากกว่า สามร้อยล้านบาทขึ้นไปแล้วก็มีผู้เสียหายเกินหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับซึ่งขณะนี้ในส่วนของสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนั้นก็ไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมเนื่องจากว่ามีข้อกล่าวหาว่ามีคนในกระทรวงในสคบนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็จึงไม่ส่งผู้แทนเข้าร่วมนะครับ แต่ก็เกิดคำถามครับว่าไอ้การที่ส่งคดีความนี้ไปยังให้ ดี เอส ไอ ในวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่เพราะว่าทาง ดี เอส ไอ บอกว่าจะรับผิดชอบเฉพาะกรณีที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งคนที่คร่ำวอดกับวงการสอบสวนสืบสวนแม้แต่อัยการและทนายความหลายคนมีความเห็นว่า เมื่อ ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษไปแล้วเนี่ย บรรดากฎหมายหรือว่าสำนวนทั้งหมดในทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องก็จะส่งมอบให้กับ ดี เอส ไอ อันนี้ในทางกฎหมายนะครับแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจว่าทาง ดี เอส ไอ จะสามารถที่จะสรุปคดีนี้ได้ภายในระยะเวลา แปดสิบสี่ วันหรือไม่ ซึ่งถ้าทำไม่ทันก็ปรากฏก็แสดงว่าบรรดาผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นจะต้องถูกปล่อยตัวด้วย จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็มีคนตั้งคำถามว่า การที่เสนอเรื่องนี้ให้กับทาง ดี เอส ไอ นั้นมันมีอะไรเบื้องหลังหรือไม่ เพราะว่าอาจจะมีบางคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี่นะครับ ทราบว่ามีแนวทางที่ถ้าหากส่ง ดี เอส ไอ แล้วบรรดาผู้ต้องหาอาจจะรอดก็ได้ แล้วที่สำคัญการส่งคดีไปยัง ดี เอส ไอ ในเรื่องของการฟอกเงินนั้น ความจริงแล้วควรจะมีมูลฐานความผิดซะก่อนชัดเจนซะก่อนนะครับ จึงจะให้ ดี เอส ไอ สอบสวนเรื่องการฟอกเงินได้ อันนี้ก็กลายเป็นปัญหาคาราคาซังแล้วก็เป็นปัญหาทางกฎหมายที่ คนที่รับทราบข่าวนี้อาจจะสับสนงุนงงในข้อกฎหมายด้วยนะครับ ผมคงไม่ต้องย้อนรอยเกี่ยวกับประวัติที่มาที่ไปของทาง ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับ ซึ่งก็ทราบดีว่าตั้งแต่ปี หกสี่ เป็นต้นมาเนี่ยรายได้ของ ดิไอคอน กรุ๊ป นั้นก็ถือว่าก้าวกระโดดมากอยู่ที่ สี่พัน กว่าล้านเนี่ยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาก็ เป็นรายได้ระดับพันล้านมาตลอดนะครับ แต่ประเด็นที่อยากจะถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือว่าก็เป็นที่รับทราบกันว่า กลยุทธ์ของ ดิไอคอน นั้นก็คือการใช้คนที่มีชื่อเสียงนะครับ รวมทั้งแม่ข่ายเครือข่ายต่างๆ นั้นออกรายการทางโทรทัศน์ออกทางแพลตฟอร์มต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ คำถามก็คือว่าจนถึงวันนี้เนี่ยรัฐบาลได้มีมาตรการอย่างไรหรือไม่นะครับ ในการที่จะป้องกันหรือกลั่นกรองการใช้สื่อและแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้มีความคาดหวังว่าน่าจะมีการดูแลไม่ให้การใช้สื่อนั้นเป็นการหลอกลวงปิดบังซ่อนเร้น หรืออำพรางหลอกล่อให้ประชาชนเข้าใจผิดนะครับ ในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายตรง หรือว่าธุรกิจอื่นๆนะครับ ข้อที่สองก็คือกระทรวง ไอ ซี ที หรือแม้แต่กสทช.ที่มีภารกิจในการดูแลเรื่องนี้ ได้มีมาตรการอย่างไรในการตรวจสอบติดตาม หรือว่าแก้ไขปัญหาเหล่านี้บ้างหรือไม่นะครับ และข้อสุดท้ายรัฐบาลมีมาตรการมีแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายให้ได้รับความยุติธรรมอย่างไรบ้าง ก็ขอคำตอบจากท่านรองรัฐมนตรีที่ท่านกรุณาให้เกียรติในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับกับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ต่อข้อซักถามของท่านสมาชิกนะครับท่านชิบจิตนิยมนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภา จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ท่านเป็นสื่อมวลชนอีกทางหนึ่งด้วย นะครับแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ ต่อคำถามทั้งหมดนะครับ ผมขออนุญาตได้ไล่ไปทีละเรื่องนะครับ ว่ารัฐบาลมีมาตรการควบคุมและป้องกันการใช้สื่อออนไลน์หรือแพลตฟอร์ม โซเชียลมีเดียในการโฆษณาที่เป็นการหลอกลวง พี่น้องประชาชนผ่านธุรกิจขายตรงหรือตลาดตรงอย่างไรนะครับ ต้องเรียนว่า เรื่องนี้รัฐบาลมีการ มีมาตรการในการควบคุมแล้วก็มีการป้องกันในการใช้สื่อออนไลน์ ในการโฆษณาที่ที่เป็นการโฆษณาหลอกลวงพี่น้องประชาชนและโฆษณาเหลือเชื่อ ผมขอได้อ้างกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในหลายเรื่องและก็หน่วยงานที่ได้ดำเนินการมาตรการในเรื่องนี้นะครับ กฎหมายในเรื่องการพรบเรื่องการขายตรงและการตลาดแบบตรงเนี่ย ก็คือในกรณีของ ดิไอคอน เนี่ย ต้องเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นการประกอบธุรกิจที่ที่ไม่ตรงไปตามที่จดทะเบียน นะครับเนื่องจากว่าพรบนี้เนี่ย ห้ามมิให้ผู้ประกอบการธุรกิจขายตรง ผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง ดำเนินการในลักษณะที่เป็นการให้บุคคลเข้าร่วมเครือข่าย ในการประกอบ ธุรกิจขายตรงหรือในการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงโดยตกลงว่าจะให้ผลประโยชน์และผลตอบแทนในการ หาเครือข่ายดังกล่าวโดยคำนวณจากผู้เข้าร่วมเครือข่ายที่มากขึ้น คำว่าผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงนั้นก็คือว่า ให้ดำเนินการการตลาดผ่านทางสื่อออนไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องพรบนี้ถือว่า เบื้องต้นนี่ถือว่าบริษัทนี่ประกอบธุรกิจไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้เนื่องจากว่าบางเงื่อนไขนี่ต้องขอ อนุญาตจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคก่อนนะครับ กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของพรบพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับมาตราสี่นะครับเป็นการหลอกลวงประชาชนโดยชักชวนให้สมัคร การเป็นสมาชิก นำทางธุรกิจขายตรงและนำเงินมาลงทุน พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็ ก็ได้ระบุอย่างชัดเจนในมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งนะครับว่า ผู้ใดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนอันไม่ใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามปอาญาเนี่ย เพราะนั้นผู้นั้นต้องต้องรับโทษนะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องในหลายๆเรื่องด้วยกัน นะครับ เรื่องการใช้สื่อออนไลน์เนี่ย ในการโฆษณา เนื้อหาในการโฆษณานี่มีหลายงานมีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ได้กำกับดูแลอยู่นะครับอย่างเช่น สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้จัดให้มีช่องทางในเรื่องการแจ้งเบาะแส ในการแจ้งความ กรณีที่มีเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นที่ผิดสังเกตและข้อสงสัย นะครับสคบนี่ได้มีการกำหนดมาตรการและการบังคับใช้กฎหมายกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดียวกันนะครับ ได้มีการดูแลเรื่อง มาตรฐานของสินค้าว่าเป็นไปตามที่ ได้กำหนดไว้หรือไม่นะครับ กระทรวงการคลังได้เข้าไปตรวจสอบในเรื่องการกำหนดมาตรฐานและป้องกันไม่ให้เกิดการทำธุรกิจที่เราเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ นะครับอันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่เข้ามา ในส่วนของดารา แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับ ผมเรียนว่าสมาคมโฆษณาและผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิงเนี่ย รวมทั้งองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้อง ดำเนินการจัดการโฆษณา และก็วันนี้ควรจะมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดนะครับ ผมเองต้องเรียนว่าวันนี้ความเสียหายเกิดขึ้นล่าสุดนะครับ มีผู้เสียหายทั่วประเทศ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก คนตามที่ท่านสมาชิกได้บอกจริงๆครับ ค่าความเสียหายในวันนี้ สองพันเก้าร้อย ห้าสิบหก ล้านบาทนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ ที่สูงอยู่ในระดับที่ ขณะนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องที่ท่านให้ความสนใจในเรื่องของว่ากสทช.เองและก็กระทรวงดี อีเองเนี่ย ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ต้องเรียนว่าภารกิจของกสทช.นี่ก็คือการ เป็นการเฝ้าระวังเชิงรุกและเป็นการตรวจสอบการกำกับในเรื่องของการออกอากาศเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับข้อมูลและข่าวสารที่มีความถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยุหรือรายการโทรทัศน์ต่างๆแล้วก็แจ้งแนวทางในการปฏิบัติให้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่นำไปใช้ปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำเสนอเนื้อหาที่สุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของการ ผิดกฎหมายและป้องกันการโฆษณาที่ไม่เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับกสทช.เองเนี่ยยังได้ทำงานร่วมกับ อย.นะครับ แล้วก็กองบังคับการการกระทำความผิดที่เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.นะครับ แล้วก็ได้ดำเนินคดีกับผู้ละเมิดต่างๆ ซึ่งถือว่าใครละเมิดก็เป็นการดำเนินการตามความผิดตามประกาศของกสทช.ในส่วนของกระทรวงดี อีเอง ต้องเรียนว่าเราได้เฝ้าระวังตลอดนะครับเรื่องพรบว่าด้วยความผิด ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งผมได้นำเรียนเบื้องต้นว่าในมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งเนี่ยก็ได้กำหนดลักษณะความผิดที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ไว้นะครับและเราก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ ส่วนในเรื่องของ ที่ท่านให้ความสำคัญนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ รัฐบาลมีมาตรการเร่งด่วนอย่างไรในการแก้ไขปัญหาสื่อเรื่องอันนี้ก็ก็ได้พอตอบไปแล้วนะครับ เรื่องมาตรการเร่งด่วนเนี่ย วันนี้ ข้อมูลที่เราได้รับทราบนะครับ มีผู้ประกอบการธุรกิจขายตรงนี่หกร้อยเก้าสิบสามราย ผู้ประกอบการธุรกิจแบบตรง เก้าร้อยสามสิบห้ารายนะครับ แล้วก็ ทางรัฐบาลเองเนี่ยได้มีการดำเนินการในการควบคุมเรื่องการโฆษณาที่เกินความเป็นจริง แล้วก็เสนอให้มีการกำหนดมาตรการปฏิบัติให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีการสร้างมาตรฐานในการโฆษณาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการ เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ วันนี้นะครับ เรื่องการอายัดทรัพย์สินก็ดี แล้วก็เรื่องการ ดำเนินการต่างๆก็ดีนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนต่างๆนะครับ วันนี้ทราบล่าสุดนะครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นี่ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้โอน คดีหลักนี่เข้าไปสู่ยัง ดี เอส ไอ เป็นคดีพิเศษนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเห็นว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องมูลฐานความผิดเรื่องของการฟอกเงินนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเรื่องการเยียวยาเนี่ยปปงนี่จะปฏิบัติตามขั้นตอนพรบปปงใน ขั้นตอนต่อไปนะครับในเรื่องของการ ตรวจ ยึดทรัพย์สินอายัดทรัพย์สินแล้วก็เรื่องความผิดมูลฐานต่างๆ ในการดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะไต่สวนแล้วก็สืบทรัพย์ ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ขออนุญาตได้ตอบท่านสมาชิกเป็นเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านชิปยังยังมีต่อไหม
ขอบคุณท่าน รัฐมนตรี นะครับ ความจริงแล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับที่กลบข่าวสำคัญสำคัญของประเทศไปเยอะแยะเลยนะครับเราได้เห็นอะไรที่มันแปลกๆขึ้นเกี่ยวกับกระบวนการสอบสวนรวมถึงความคืบหน้าของ คดีนี้เป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่แม่ข่าย ซึ่งแสดงว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายซะเองนะครับแทนที่จะเป็นจำเลยเนี่ยนะครับเรื่องของผู้ต้องหาคนสำคัญที่บอกว่าจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังเนี่ยนะครับก็จะมีการฟ้องร้องกันวุ่นวายไปหมดนะครับเรื่องของกระบวนการกรรโชกทรัพย์และที่สำคัญเรื่องของความหวังของประชาชนในการที่จะฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือองค์กรรัฐในการที่จะเป็นตัวกลางในการที่จะ เยียวยาปัญหาต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่าเรายังต้องพึ่งพา คนที่อาสานะครับทำงานโดยเฉพาะกลุ่มทนายความหลายหลายคนซึ่งขณะนี้ทนายความหลายท่านก็ถูกตั้งข้อสงสัยถูกตั้งข้อหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทางรัฐบาลนะครับว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนสามารถไว้วางใจเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐได้นะครับเพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาคืออย่างไรก็ตามประชาชนก็เป็นผู้ที่ต้องตกทุกข์ได้ยากกับเรื่องของกระบวนการต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลอัปเดตให้ ท่านสมาชิกได้รับทราบนะครับ ผมได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเพื่อสืบหาข้อเท็จจริง โดยมีองค์ประกอบตามที่ปรากฏนะครับเป็นข่าวออกไป และคณะนี้เนี่ยได้ตั้งคณะอนุขึ้นมาสองชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งก็คือการนำสืบค้นหาข้อมูลในเชิงลึกทั้งหมดนะครับเพื่อประกอบการพิจารณา อนุชุดที่สองก็คือการดำเนินการมาตรการในการแก้ไข ในเรื่องนี้ในอนาคตนะครับ คณะอนุกรรมการทั้งสองเนี่ยวันนี้จะเข้ามารายงานคณะกรรมการชุดใหญ่เราให้เวลาทำงานเจ็ดวันซึ่งก็ครบเจ็ดวันตามที่กำหนดแล้ว และวันนี้จะเข้ามารายงานคณะชุดใหญ่ นะครับเพื่อดำเนินการ อย่าง เข้มงวดในเรื่องนี้ต่อไปและหากพบว่ามีใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเราก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตกราบเรียนท่าน สมาชิกว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เห็นว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อพี่น้องประชาชนในวงกว้าง แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยหรือหรือเรื่องที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะมี ในอนาคตที่ ที่เราต้องดูอีกหลายหลายหลายเรื่องด้วยกันนะครับขอขอบคุณ ท่านสมาชิกที่ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณท่านประธานครับ